ใครตามหา Vigo 3.0 เครื่องยนต์ดีเซล Double Cab 4 ประตูปี 2006 ครับ รถบ้านได้แท้ไมล์ 120,000 กว่ากิโล วันนี้จัดราคา 259,000 บาท มาฝากสมาชิกกัน จองผ่านร้าน 3,000 บาทเพื่อนๆ รถจอดอยู่เลียบทางด่วนรามอินทราจะจัดไฟแนนซ์ก็ได้ จะซื้อสดก็ดีครับ ซื้อสดไม่มี VAT บัตรประชาชนใบเดียวขับกลับบ้านครับ คันนี้รอท่านอยู่ที่รามอินทราใครอยู่ใกล้อยู่ไกลมาแวะมาเวียนมาชมได้เลย แต่ใครช้าก็อดครับ แนะนำนะครับ ถ้าไม่สะดวกมาจองไว้ก่อนครับ แล้วก็มาดูรถรับรองตรงปกแล้วก็ขับกลับบ้านได้เลยครับ ใครสนใจคันนี้มีจอ Android มาให้เรียบร้อยแล้วทันสมัยสุดๆ 0885845375 ครับ 0885845375 รถงามๆ 4 ประตูเกียร์ออโต้วีโก้ใช้ทนและที่สำคัญเป็นตัวดีเซลที่ใครหลายๆ คนตามหาอยู่นะครับ รีบมาดูได้เลยนะ